กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ เอาพบเจอกันเช้านี้นะครับเป็นเช้าของวันที่ สิบสามนะครับมื้อนี้วันที่สิบสามวันอังคารนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีนะครับตีห้าสามสิบเอ็ดนาที มาพบมาเจอกันนะครับ ท่ามกลางอากาศเย็นแล้วก็ล่มนะครับเช้านี้ล่มนะครับ ถือว่าล่มแห้งเลยหนาวเย็นพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็เสียง ซ่อนกระทบแก้วนะครับ แม่บ้าน โอ้คือเป็นแต่หนาวเลย ฮะ
หนาวจนลมเหาะ
หนาวมันล่ม ครับอ่ะ แม่บ้านก็ส่งกาแฟดำมาให้ จิบ
อืมหันกล้องออกแน่โอ้
หนาวนะครับตอนนี้อากาศ เย็น นะครับ กำลังส่งกองแรงกองแรง โอ้ย
พ่อ
คือเพลงสั่น ฮะตื่นไหม โอ้ยว่ามันลูกนกขาบเว้ย
ไม่
เออ
หนาวบ่ล้างไอ้ พุ่นอยู่
น้าน้ำว่าล่างก็อยากเอาออกกล่องทีบ่เป็นหยังดอกตื่นไหม เอาครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากกันนะครับเช้านี้ แอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางมานะครับ แนวทางตัวเลข ที่จะนำเสนอไปนี้นะครับก็คือชุดบนคนนอนนานะครับเป็นบนอย่างเดียว นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามชุดบนคนนอนนาคือจะรู้จักกันดี ไม่มีเลขวิ่งนะครับจับคู่มาเลยนะครับสำหรับชุดบนคนนอนนา คุณพ่อคุณแม่รายงานอากาศเข้ามาครับ มื้อนี้ วันที่สิบสามทางสกลนครนะครับอำเภอส่องดาวถือว่าลม แล้วก็อากาศเย็นมีลมกระโชก นะครับ ก็ถือว่าลมแห้งนะครับ ชุดบนคนนอนนา เอาจังไดกะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีอากาศเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่า อากาศหนาวเย็นมา สองสาม วันแล้วนะครับ ชุดบนคนนอนนา คนนอนนากับคนนอนทุ่งนี่คนละคนนะครับ เอฟ ซี คู่รู้จักกันดี สิบเจ็ด มค มื้อนี้ก็วันที่สิบสามแล้วนะครับ ถือว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้ว เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกเก้า
ว่าว่าหกแปด
แอดวิไลเช็คเบิ้งนะครับแอดวิไลเช็คเบิ้งมีอยู่หนึ่ง
หลงดู
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีเก้าชุดนะครับ คือเป็นชุดบนคนนอนนา นะครับ เบิ่งให้ดี ชุดบนนะครับเป็นบน อ้าวบอกเท่าใดแห้งล่มแห้งนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ ล่มบึมบึมมา เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ไหมนะครับ ให้ตัวใหญ่ๆ เอฟ ซี จะได้เห็นชัดเจน แม่บ้าน ส่งกาแฟดำชากาแฟดำบ่
เงินเน็ตแม่บ่พอมันหักเอาครึ่งเดือนเลย เงินเหลืออยู่ในยอดบ่พอว่า มันเฮ็ดเน็ตครึ่งเดือนให้แม่
อ่ะครับมาเบิ่งกันนะครับเริ่มจากชุดแรกกันเลยนะครับ ชุดบนคนนอนนานะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง สำหรับชุดบนคนนอนนาเพิ่นจะบ่มีตัววงกลมนะครับ เอฟ ซี เพิ่นจะให้มาแบบนี้ทุกงวดนะครับ ให้มาแบบจับคู่ บ่มีเน้นย้ำนะครับคล้ายๆหวยล็อกนะครับเพิ่นให้มา อ่ะหกเก้าครับ แปดเก้า
คนแชร์หลายแต่ว่าหมอลำ
หกสาม หกสี่ ชุดสุดท้ายครับชุดที่เก้าคือ เจ็ดสาม ครับนี่คือ ชุดบนคนนอนนานะครับเอาแคปหน้าจอคล้ายๆหวยล็อกนะครับเพิ่นจะบ่มีตัววงกลม นะครับเอาฝากแชร์ออกไป เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับมี เก้าชุดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง หกเก้า แปดเก้า หกสาม หกสี่
พอเห็นคอมเมนต์นี่ไป
เจ็ดสามนะครับ
น้องชายจะว่าเลยนะ เอาให้มาหัดเต้นให้แหน่เด้อน้องจะสิไปเต้นนาน
อืม
หัดเต้นให้แหน่เด้อ
อืม อ่ะ
หัดเต้นให้แหน่เด้อผู้ใดก็ยอดเยี่ยมจัดไปของใหญ่ เลิศจ้าสันสาวสุขใจ
ครับเก้าชุดนะครับเก้าชุดนะ
น้อง น้องชายอีพ่ออยู่หัดเต้นให้แหน่เด้อ
แคปหน้าจอ เอาครับแอดไว้ได้ลงให้นะครับเสาร์วันที่สิบสาม นะครับ
คอมเมนต์บ่เป็นตัวนี้ ลูกสาวเจ้าก็แซ่คือกัน
ลงให้
มันได้เห็นแต่อีจิกนี่บิ๊กแซ่
วันที่
อีหลาก็แซ่แล้ว
สิบสามนะครับมื้อนี้วันที่สิบสามวันอังคาร อ่ามื้อนี้น้องผู้พาได้ไปโรงเรียนอยู่บ่
บ่
อ่าไม่ได้
พี่ใหญ่ค่ะเข้าค่าย
ไม่ได้ไปอีกแล้ว
ผู้พาจะได้ไปเดินทางไกลวันพฤหัสอ้ายสิไป
หยุดอีกแล้ว
มื้อวันจันทร์เอ้อวันอังคาร
อืม
อังคารพุธอ้ายไปเข้าค่ายอยู่อุดร
เขาค่ายลูกเสืออยู่อุดรน้องน้องออสการ์ไปเขาค่ายอยู่อุดร
แม่น บัดนี้วันพฤหัสน้องภูผา
หยุด วันพฤหัสน้องผู้ผาอีก
วันศุกร์ก็เป็น วันศุกร์ก็เป็นวันครู
เออ หยุดหยุดยาวตัวนี้
หยุดยาว แม่น
สัปดาห์นี้เอา
สัปดาห์นี้ภูผาได้ไปโรงเรียนสองวัน
ถือใจผู้ผา เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับชุดบนคนนอนนา
อนุบาลหยุดยาวเลยอนุบาล
อาขอกราบขอบบุญขอบคุณคนนอนนานะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ แอดวิไลนำเสนอ อาดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคลิปนี้จากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใด อารอติดตามกันอาเลขดับพอกล้วยส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่ง อยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ